สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพนมาหาหน่อไม้นะ ได้ถุงหนึ่งแล้วค่ะทุกคนกำลังจะแบกกลับบ้านเห็นไหมคะถุงหน่อไม้ <laughs> กำลังจะแบกกลับบ้านค่ะนี่เพนจะพาชมวิวทุ่งนาเนาะแต่ก่อนกลับบ้านก็หาหน่อไม้ไปด้วยเนาะพอเจอหน่อไม้ก็ก็จะออกนี่ออกออกริมทางอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมริมทางอย่างเงี้ย เมื่อกี้เพนขุดเอาแล้วสามหน่อนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเพนจะพาพาไปดูตรงนี้เนาะเดี๋ยวเผื่อมีอีกเนาะเมื่อกี้เพนหามาเพนก็ว่าหามาดีแล้วแหละทุกคนไม่มีอีกแล้วเนาะเมื่อกี้เพนถ่ายถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้เพนกำลังเดินกลับบ้านเนาะเดี๋ยวเพนดูก่อน ว่าเอาออกไปหมดยังเนาะเนี่ยเขาจะออกริมทางอย่างนี้นะตรงนั้นก็จะเป็นหน่อไม้เนาะข้างในเนาะทุกคน แต่หน่อไม้เขาจะออกนอกกอไผ่ก่อนแล้วเขาค่อยมาออกในกอไผ่นะคะ ทุกคน เวลาเขามาตัดหญ้านะเขาก็จะตัดหน่อไม้ออก นี่นี่นี่เจออีกแล้ว เห็นไหมขนาดเราว่าเราหาดี ก็ยังเจออีกแล้วนี่นี่เจออีกแล้วทุกคน นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวนะถ้าเพนจะจับกล้องให้ดูนี่นี่เขาเราต้องนี่เห็นไหมเห็นไหมคะนี่หน่อไม้ลายดำเห็นไหมเนาะทุกคนเนี่ยนี่นี่เห็นไหมนี่ จะจะเห็นไม่ชัดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเพนจะเอากล้องจับให้ดูนะใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยวเพนจะขุดเอาก่อนเนาะไหนๆก็เจอแล้วก็เอาออกกลับบ้านไปเลยเนาะเดี๋ยวพอนางอ่าโตกว่านี้เขาก็มาหักทิ้งเนาะเสียดายเนาะค่ะทุกคนเพราะว่าเขาหน่อไม้จะเริ่มวายแล้วเนาะหน่อไม้พันธุ์นี้ส่วนมากเพนจะเก็บเอานะเพนจะไม่ทิ้งนะเพราะว่าเขาอร่อยมากเลยมีแต่หินจ้ะทุกคนตรงเนี้ย เพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะถนนก็เป็นถนนทางมาทุ่งนานี่แหละเดี๋ยวเพนจะสับเลยเนาะหินเยอะหินเพนก็กลัวเสียมเพนโดนหินเนาะเสียมยิ่งเล็กอยู่ เสียมก็เอาขึ้นมาทางเรือจากเมืองไทยนู่นทุกคนนี่ได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้วค่ะหน่อขาวๆอ่อนๆค่ะทุกคนก็จะออกริมทางเนาะออกริมทางนะคะเดี๋ยวพอเราขุดเสร็จแล้วเราก็เอากบนะกบไว้ให้เขาเผื่อเขาออกใหม่อีกนะทุกคนไม่มีแล้วเนาะหาอีกก็สิพ่ออีกล่ะก็จะเมื่อยตอนตะคองแบกกลับอีกล่ะพี่น้องหันหาน่าว่าแล้วข่อยก็ย่างหายังอีกเนาะโอ้ยกลับบ้านแล้วล่ะจ้าพี่น้องหาอีกก็แม่นเมื่อยอีกละจ้านี่เดี๋ยวเอาหน่อใหม่ใส่ถุงก่อนจ้าหน่อใหม่ใส่ถุงก่อนเด้อนี่ กลับ กลับจริงๆค่ะคราวนี้ไม่หาแล้วตาแม่ ถ้าตาหาสอกแสกหากับพ่ออีกก็ได้คุดอีกแบกกลับบ่ไหวเนี่ย เพราะว่าเพนจะไม่ปอกเปลือกไม่มีเวลาทำเนาะถ้าเรามีเวลาทำเราปอกเปลือกทิ้งในป่าเลย มันก็จะประหยัดแรงเราแบบว่าผ่อนแรงเราเนาะแบบแบกอะปวดไหล่จ้ะทุกคนตัวจะหอดหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าเพ่นน่ะจะเอาไปแบบนี้เพ่น เพ่นยังบ่มีเวลาบ่รู้ว่ามื้อนี้จะได้มีเวลาทำบ่เพ่นก็เลยจะแบกกลับค่ะ แล้วก็บ่ได้เอามีดมานำเนาะ ถ้าเฮาปอกแล้วเฮาต้องรีบทำกินนะเฮาบ่ทำกินน่ะ บ่ทำกินก็บ่ได้จ้ะพี่น้องเออต้องเฮาต้องรีบทำกินเด้ หน่อไม้ถ้าเอาขามวันเขาจะแข็งด้วยจ้ะ จะแข็งเลยแหละ เพนเอาขากล้องก่อน นี่ก็จะมีคนมาเดินเล่นเนาะทุกคนมาเดินเล่นที่ทุ่งนานะ กลับก่อนจ้ะทุกคนทีเนี้ย จะมีคนมาเดินเที่ยวเล่นด้วยจ้ะ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนบรรยากาศสวยๆจ้ะ บ๊ายบายค่ะ มีคนเดินผ่านแค่นี้ก่อนนะจ้ะ